ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามี จะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบที่ดี ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อย จะพาไปซื้อเม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะไม่เนื้อกอย โอ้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  โอ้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  เฮ้ โอ้ยนอ โอ้ยนอละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอคันเป็นเจ้าท่านได้มีคู่ซ้อนงามงอนในเมื่อเป็นของอายซาแรงมาอายสิเฮ็ดสู่คืนนอนตื่นมาอายสิจืนซ้ำเศร้า คนงามเอ๋ย